เสียตู่มาสำรวจทาง <laughs> มาเยี่ยมเสียตู่ มายาโมครับอยู่ บ้านธาตุ นะฮะ เคยมา น่าจะสี่หาเทียอยู่ครับ ถ้าธรรมะเส้นนี้เลยจะเป็นจักรยานนะครับเอาเสือภูเขามาปั่นน้ำตนตะกี้ แต่ถ้าเป็นวิบากนี่สิขึ้นทางแก่งคอทางมอหินขาวนะครับ ก็ให้จำทางมาได้เนี่ย <laughs> มาสี่หาเทียนี่ รู้สึกว่าจำมาได้เลย แห่งทางวิบากเนี่ยแห่งจำมาได้ครับจะเป็นพาไปใส่เนี่ย ช่วงนี้ก็ พอๆนิดนึงนะฮะ คิดฮอดพี่น้องอยู่ ไปใส่กันเนาะ โอ้จำได้แล้วครับบาทเนี่ย นี่แหละโน้ตแรก <laughs> คิดเบื้องโน้ตว่าปั่นจักรยานขึ้นนะฮะ เพราะช่วงนั้นนี่ฟิตเติบ โอ้ตะกี้ปั่นจักรยานขึ้นมาได้ยังไงวะ ตะกี้ปั่นจักรยานขึ้นมาได้ยังไงวะกูไหม คิดเบื้องรถพี่น้องปั่นจักรยานขึ้นเอา ปั่นเราก็มานั่งซ้อมมีแห้งอยู่นี่แหละปั่นจักรยาน โอ้ยหูอื้อ หอดแล้ว ตาด ริงทอง นี่ต้องวางคันนี่สิ เป็นเนละแดงเอ้ยไงกบ หัวก็ล่าง <laughs> โอ้ไปทางนี้
迫る初夏地獄の軍団、我らを狙う黒い影、世界の平和を守るため Go! Go! Let's go! 輝くマシン、ライダー
เสียเงินเหรียญ
ライダー
มาเสียเงินเหรียญมาแลกน้ำ
仮面ライダー、仮面ライダー、ライダー、ライダー。迫る初夏悪魔の軍団、
เขาก็เป็นวิบากเนี่ยผมหลุดไปเลย
我が友狙う黒い影、世界の平和を守るため
พอดีเราทดสอบยางครับมิชลิน นาคี
Go! Go! Let's go! 真紅のマフラー、ライダー
ยาง adventure นะฮะ
ライダー
เจอซ้ายไปไหนเจอซ้ายไปไหน
仮面ライダー、仮面ライダー、ライダー、ライダー。迫る初夏我が町狙う。
เจ้าทินพามาครับ เช็คลับ อ่าเดี๋ยวมาสำรวจแค่นี้ก่อนครับ <laughs> ไม่อยากเสี่ยงอะไรแพง <laughs> เดี๋ยววันหลังเอาวิบากมาเปิดทาง ใส่หอดปีบหมดแล้วมา <laughs> ส่วนขั้นน้อยๆเนี่ยไปชิว อุปกรณ์ก็บ่พร้อมครับ <laughs> รองเท้าก็ว่าได้ใส่มาใส่รองเท้าผ้าใบธรรมดา จริงๆต้องเป็น รองเท้าวิบากผมคอยสิทุนนะครับ ถ้าเทียนรถทับรถอย่างเนาะ แต่ทางนี้ชิวๆครับมาได้ สำหรับยางขี่มันนี่ก็โอเคนะ เจอซ้ายเจอหยังกับว่ามีอาการมันไดนะ อันนี้ขนาดแปดสิบยี่สิบได้นี่ เรียบร้อย ลงเขาครับช่วงนี้ โอ้ได้หยังเนาะมือนี่ <laughs>
เด็กเอ้ย
กลัวเลย
นี่มันตกตลอดทางอะแม่งอะ แม่งมันตกรอบเดียว
ว่าสิบอกมึงจอดไปว่าเศร้าก่อนว่า
กูทันเหรอเนี่ยเดี๋ยว
มือบ่ขี้เนี่ยบ่ตก
เออเอาเมียรถแรก
ฝน
แตกรถแม่งเลยวะ
ผมจะได้ให้ไปลูกพี่
เอาแล้วมันตกเองก็เศร้าอยู่เดี๋ยว
อยู่แล้วก่อนเนี่ย
มันทำอะไร เอ้ยสายทุนนิ่งอ่ะ
รถชุดกันฝนมาเนี่ยสบาย แรงของเราก็เปียก
ไอ้ไม่กี่เสือเที่ยว แม่งวันนี้เต็มหนังหมดเลยวะ
ออกมากินเขาเนี่ยบอกเมีย
จังเนื้อ
เป็นไดออกมากินข้าวอ่ะ <laughs>
เปียกก็หำ
มาแต่บ้านบักตู
บ้านกู